ครับสวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี่คือห้าอุปกรณ์ทั่วไปสุดเจ๋งสำหรับใช้ในบ้านมันจะทำให้การใช้ชีวิตในบ้านของเรานั้นง่ายขึ้นครับ ห้าห้าห้า Infinity ว้าวตบมือทำไมเนี่ยก็ตบมือเพราะว่าดีใจไงครับเพราะว่าหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาครับทำให้เราต้องใช้ชีวิตอยู่บ้านมากขึ้นครับผมก็เลยลองพยายามสรรหา gadget หรืออุปกรณ์เจ๋งๆสำหรับใช้ในบ้านครับแล้วปรากฏว่ามันมีเยอะมากครับวันนี้ที่ผมจัดมาห้าชิ้นเนี่ยเรียกว่าเป็นแค่ออเดอร์เป็นแค่น้ำย่อยเท่านั้นครับมันยังมีของสุดเฟี้ยวอีกเยอะมากๆครับรอติดตามกันยาวๆนะครับแต่เอาแค่ในวิดีโอนี้ห้าชิ้นนี้ก็เจ๋งสุดๆทุกแบบแล้วครับแต่ละชิ้นที่ผมเห็นแล้วถึงกับต้องอุทานออกมาเลยว่าเฮ้ยคิดได้ไงวะอย่างนี้เลยนะครับอยากรู้เลยใช่ไหมครับว่ามันมีอะไรบ้างเรามาดูใกล้ๆและทดลองใช้กันเลยครับ มาชิ้นแรกครับนี่เจ้าของสิ่งนี้ครับคือที่ตากรองเท้าครับทำไมต้องมีที่ตากรองเท้าครับเพื่อนๆเคยซักรองเท้าไหมนะครับแล้วเวลาวางตากแดดครับบางทีอาจจะต้องทิ้งไว้ สองถึงสาม วันครับกว่ารองเท้าจะแห้งเหม็นอับใหม่แล้วเงาโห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 หรือทางที่เนี่ยก็อาจจะต้องยัดหนังสือพิมพ์ครับแต่หนังสือพิมพ์ก็แอบมีความดำของผงคาร์บอนมานิดหนึ่งครับมันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยมันควรต้องมีทางที่ดีกว่านั้นครับเขาก็เลยมีการคิดค้นสิ่งนี้ขึ้นมาครับเป็นไม้แขวนรองเท้าครับวิธีการใช้งานง่ายมากครับนี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราสามารถหมุนออกแงบเห็นนะ เท่ากับว่าไม้หนึ่งเราสามารถตากได้สองคู่นึกออกไหมอ่านี่ครับก็ใส่หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อ การใช้แบบนี้ดีกว่าวางธรรมดาตากพื้นยังไงครับถ้าเราวางรองเท้าไว้กับพื้นธรรมดาน้ำก็จะมาออกันนองอยู่ที่ฝ่าเท้าของเราใช่ไหมครับแต่การที่เราแขวนแบบนี้เหมือนการตากผ้านั่นแหละครับน้ำก็จะหยดออกจากรองเท้าทั้งหมดเลยครับเพราะว่ามุมองศามันเอียงลงไปอย่างนี้ไงนึกออกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมใส่รองเท้าให้ดูเลยดีกว่านะครับจะได้เข้าใจนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้ารองเท้าแตะตากได้ไหมเดี๋ยวผมตากให้ดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเป็นรองเท้าแตะนะครับดูนะครับ แขวนแล้วมันก็จะแบบ เนี่ย นะ มันก็จะห้อยลงมาถามว่าได้ไหมมันก็ได้ครับแต่เวลาพอตากสองข้างมันก็จะชนกันไงนี่เห็นไหม ก็จากในรูปแบบนี้ได้ไหมมันก็ได้แหละแต่รองเท้าแตะมันก็ไม่จำเป็นต้องแขวนแบบนี้ใช่ไหมครับเราวางตากแดดไว้แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วมันไม่ได้มีตรงที่เป็นน้ำขังหรือว่าเป็นผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องตากแบบนี้ก็ได้ไงครับก็เลยไม่จำเป็นนะครับรองเท้าแตะตากธรรมดาได้ครับมันต้องเป็นรองเท้าผ้าใบครับที่ผมดูรูปตัวอย่างมานะครับอ่ะทีนี้การใส่เอ้ยต้องใส่ด้านไหนเนี่ยเราควรต้องใส่เอาหัวขึ้นอย่างนี้หรือว่าเอาหัวลงอย่างนี้เอ้ยไม่รู้อ่ะต้องลองดูนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมเห็นรูปมาเขาคว่ำลงอย่างนี้ครับแต่ถ้าคว่ำลงอย่างนี้นะมันก็ ออยู่ตรงนี้หมดสิใช่ไหมอ่ะ เออเออเออไม่รู้เหมือนกันครับหรือถ้าเอาขึ้น อ่าเอาขึ้นน่าจะใช่มากกว่าเนาะน้ำมันจะพอออกได้นะน่าจะต้องแขวนขึ้นอย่างนี้นะครับผมว่าปั๊บนี่ครับอ่านี่เห็นไหมแขวนขึ้นตากแดดอย่างนี้ครับเห็นนะแล้วก็สามารถใส่ได้สองคู่เราก็อีกคู่หนึ่งใส่เข้ามาฮึบ ชึบอ่านี่ครับเออแต่คือผมว่าถ้าเกิดเราแขวนสี่คู่มันจะแน่นเกินไปนะมันดูแบบชิดๆชนๆกันหมดเลยอ่ะมันจะยิ่งแห้งช้าขึ้นไหมครับดูตรงนั้นน่าจะใส่ได้ทีละสองคู่พอนะแล้วเขาจะทำสีแง่งมาทำไมครับเนี่ยเออแปลกจังหรือว่าใช้แบบกับรองเท้าผู้หญิงอะไรอย่างนี้เหรอครับ อาจจะที่เป็นแบบคัตชูอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยอ่า นี่ประมาณนี้ เอออาจจะต้องอย่างนั้นนะใช้กับรองเท้าผู้หญิงน่าจะ work กว่านะครับที่คู่เล็กๆหน่อยเนาะมันจะแขวนได้สี่คู่นะครับนี่อย่างนี้อาจจะต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดตากเป็นผ้าใบผู้ชายมันได้แค่ทีละคู่นะครับนี่แหละความเฟี้ยวของของชิ้นแรกนี้นะครับราคาไม่แพงครับสั่งซื้อออนไลน์มาชิ้นละสิบกว่าบาทเท่านั้นครับสิบสาม สิบสี่สักอย่างนี่แหละครับโคตรถูกครับถูกมากๆครับยังไงมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับมันไม่ใช่ของจำเป็นที่ว่าจะต้องมีขาดไม่ได้ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับไม่มีก็ตากได้ครับรองเท้าแต่มีมันอาจจะทำให้รองเท้าเราแห้งเร็วขึ้นนะครับโอเคถือว่าผ่านนะครับชิ้นแรกมาเรามาดูชิ้นที่สองชิ้นต่อไปกันเลยครับ ชิ้นที่สองครับนี่แท่นยึดอะไรก็ได้ นึกภาพเป็นเสียงของแบบโดเรมอนนึกออกใช่ไหมครับเวลาหยิบของออกมา <laughs> เนี่ยดูรูปก่อนก็ได้ครับตัวอย่างของเขาวิธีการใช้ครับเห็นไหมติดได้กับทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับติดกับรีโมทเอาไปใช้ในห้องน้ำติดสบู่เอาไปวางไว้บนรถติดกับหลอดยาสีฟันเฮ้ยว้าวน่าสนใจนะครับที่ดูตรงนี้มันเหมือนเป็นระบบสุญญากาศนะทำไมมันถึงติดอย่างนั้นได้มันต้องมาลองดูครับเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนอ่านี่ครับมันเหนียวมันเหนียวดูว่ามันสุญญากาศติดมือผม อืมกลิ่นแรงครับกลิ่นพลาสติกแรงมากครับคือชิ้นนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกที่ผมเห็นในเว็บช้อปปิ้งนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยการโฆษณาของเขามันดูดีมากดูใช้งานได้ง่ายครับแต่ก็แอบคิดในใจว่ามันจะติดได้จริงๆเหรอมันไม่ใช่ระบบสุญญากาศเนี่ยนะครับมาถ้าลองวางติดพื้นไหมลองติดไหม ก็ติดบ้างแต่ว่ายังดึงออกได้เลยเนี่ยดูนะกดกดกดดูนะ ก็ดึงออกได้อยู่ดีครับอ่าเนี่ยทีนี้ต้องมาลองใช้กันดูครับเหมือนแบบว่าเราสามารถใช้ได้ทุกอย่างรีโมทรีโมทแปะอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมมันถึงติดอ่ะไม่รู้เหมือนกันครับมันดูไม่น่าจะมีอะไรติดได้เลยอ่ะต้องลองดูนะอันนี้วางนั้นนี่ไม่รู้ต้องไปลองกับกำแพงดูนะครับมาเรามาทดลองใช้กันดูครับถ้าเกิดมันใช้ได้จริงนี่บ้าไปแล้วครับผมจะซื้อมาติดไว้ทั่วบ้านเลยเป็นรูปมือทั่วบ้านเลยนะครับอ่ะมามาลองใช้กันดูครับอันดับแรกเราลองติดกับกำแพงก่อนนะครับติดไว้อย่างนี้นะครับติดอยู่ไหมเนี่ยดูไม่เห็นน่าจะอยู่เลยอ่ะตบๆไป ไม่เห็นอยู่เลยครับนี่ดูดิ แค่ติดกำแพงก็ไม่อยู่แล้วว่ะอยู่ไหมเฮ้ย <coughs> อ้าวดูด่าผมอีกชูนิ้วกลางเลยครับบอกว่ามันไม่ได้ติดแบบนี้ครับเออสงสัยมันจะใช้ไม่ได้ครับเพราะว่ากำแพงของผมตรงนี้มันเป็นวอลเปเปอร์ครับข้างหลังจริงมันเป็นพื้นไม้ครับแต่วอลเปเปอร์มาติดทับมันคงไม่ติดนะครับน่าจะต้องติดกับพื้นกระเบื้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาพื้นกระเบื้องติดดีกว่านะครับจะได้รู้ว่ามันใช้งานได้ไม่ได้ยังไงนะครับอ่ะนี่นะครับสมมุติว่าเป็นพื้นกระเบื้องแล้วกันนะครับจริงๆมันคือพื้นกระจกแหละแต่มันน่าจะติดได้ดีกว่านะครับเอาลองดูความติดของมัน กึบกึบ อ่ะโหแน่นหนึบเลยแสดงว่าพื้นไม้พื้นวอลเปเปอร์ใช้ไม่ได้ครับถ้าเป็นพื้นกระจกหรือว่าพื้นกระเบื้องได้แน่นอนดูดิติดแบบหนึบเลยอ่ะดูนะหยิบไปยกมาทั้งเครื่องเห็นไหมเนี่ยแน่นหนึบเลยครับใช้ได้ครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราต้องลองเอาของมาติดดูครับดูว่าไอ้ของของเราเนี่ยติดได้หรือเปล่านะครับเอาเริ่มเหมือนเขาเลยนะครับรีโมทครับรีโมทแอร์นี่ลองดูนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยมันเหมือนจะติดนะครับติดแค่บางส่วนเมื่อกี้ตรงด้านล่างติดถามว่าพอติดไหมพอติดบ้างนะครับติดบางจุดแต่ว่าไม่หมด เนี่ยฟังเสียงนะครับมันจะมีดิบดิบยุบดิบออกมาเห็นไหมคือเหมือนติดแต่ว่ามันรับน้ำหนักไม่อยู่ครับ นี่พอได้เห็นไหมครับว้าวเฮ้ยไม่เอาดีกว่าจะรีโมทพัง <laughs> สรุปไม่ได้ครับวันนี้เอาเราเปลี่ยนบ้างลองดูฝากล้องนะครับสมมติผมถ่ายคลิปอยู่อย่างเงี้ยอ่ะตาถอดฝากล้องติดไว้ได้ไหมลองดูนะ เออ ไม่ได้เลยครับติดหนึบนิดนึงแล้วก็หลุดครับอ่ะมาคราวนี้เล่นของหนักเลยโทรศัพท์ผมลองดูนะครับโทรศัพท์ได้ไหม ว้าวโทรศัพท์ได้ครับเยี่ยมอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะเสียวเสียวเสียวอ่าฮะติดโทรศัพท์ได้ครับแชมครับเฮ้ยอย่างนี้เราก็สามารถติดแล้วก็เล่นได้เลยใช่ไหมโอ้ยโอ้โหเฮ้ยดีอะเหมือนเป็นแท่นวางโทรศัพท์ไปในตัวเลยครับอ่ะเห็นไงดูดิ โอ้โหเฮ้ยแจ่มมากครับแล้วถ้าถอดออกครับ โอ้ โหฮะถอดออกนี่นะแก๊บแก๊บเลยครับเพราะมันดูดนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเคสด้วยหรือเปล่านะครับเคสผมเป็นเคสพลาสติกใสๆอย่างเงี้ยครับอ่ะมันก็เลยติดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองถ้าไม่ใส่เคสดูนะครับ โอ้ไม่ใส่เคสก็ได้ครับติดเหมือนกันครับฟังเสียงแล้วเวลาผมดึงนะ ดูดิ ว้าวใช้ได้ครับแสดงว่าพื้นผิวของวัสดุที่เราจะเอามาติดก็มีผลกับมันเช่นกันครับต้องดูให้ดีนะครับไม่ใช้ได้ทุกอันนะลองดูที่เป็นปากกงปากกานี่มั้งนะ อืมไม่ได้ อืม อืมไม่ได้กล้อง GoPro อ่ะ ว้าวสรุปได้กับพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีใช่ไหมครับโทรศัพท์กล้อง GoPro อะไรเงี้ยติดได้เฮ้ยเออดีจังอย่างนี้เราหามุมกล้องได้ง่ายเลยนะจะติดตรงไหนก็ติดได้เนี่ยเฮ้ยแจ่มครับว้า มันก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่านี่อุ้ยดูดิเป็นรอยกลมๆตามนั้นเลยครับไม่แปลกครับเพราะว่าอันนี้มัน GoPro Hero เจ็ดครับด้านหลังมันเป็นหน้าจอล้วนเลยมันติดได้ไงถ้าใช้ด้านอื่นติดได้ไหมตรงแต่ด้านล่างนี้เวลาเผื่อถ่ายมุมบน อ่ะ ไม่ได้ครับเนี่ยด้านล่างมันไม่ใช่กระจกไงติดไม่ได้ครับอันนี้เป็นกระจกมันเลยติดได้นะครับถ่าน ถ้าเอาถ่านไฟฉายติดได้ไหม ว้าติดได้ครับ <laughs> เออเป็นตาผมมั่งสมมติว่าผมไม่รู้ที่วางไว้ไหนติดไว้เลยก็ว้าติดได้เห็นไหมครับติดได้แต่หน้าเลนส์มันจะเลอะไหมเนี่ยเอ้ยว้ายเป็นรอยเลย <laughs> สรุปว่ามันก็ใช้ได้จริงๆครับแต่ว่ามีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะครับหนึ่งคือพื้นด้านหลังที่ติดอ่ะจะต้องเป็นกระเบื้องหรือกระจกอะไรอย่างนี้นะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดใช้ในห้องน้ำก็ได้ครับติดกับกระจกนะครับแต่ตัวที่จะมาติดตรงนี้ก็เช่นกันครับเอาง่ายๆคือมันใช้ระบบสุญญากาศนั่นแหละครับของที่จะมาติดก็ต้องเป็นของที่สามารถดูดสุญญากาศได้ครับอย่างโทรศัพท์เนี่ยมันดูดได้เห็นไหมมันก็ติดก็ติดเลยเห็นไหมครับมันเหมือนเล่นมายากลยังไงก็ไม่รู้นะครับแปะเข้าไปแล้วติดอย่างเงี้ยเออเท่ดีนะแต่จังหวะดึงก็แอบยากนิดนึงนะครับเมื่อเราจะรีบใช้เนี่ยดึงไม่ได้ครับต้องแบบ อืมต้องใช้แรงดึงออกนิดหนึ่งครับแต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้จริงครับชิ้นนี้ครับติดกำแพงแน่นแล้วก็ติดของของเราแน่นด้วยครับถ้าของเราสามารถดูดสุญญากาศได้นะครับเยี่ยมชิ้นที่สองนี้ก็โอเคนะครับไปงั้นเราไปดูชิ้นที่สามกันต่อเลยครับ ในชิ้นที่สามมันคือสิ่งนี้ครับดูแล้วอาจจะงงอะไรครับเนี่ยเขียงเหรอแฟ้มเอกสารเหรอฟิวเจอร์บอร์ดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยครับถ้าเกิดตั้งชื่อเหมือนในสถานการณ์ตอนนี้ครับไอ้เจ้าสิ่งนี้ควรจะชื่อว่า Sink Shield ครับว้าวปกติคนอื่นเขาเอาพลาสติกอย่างนี้ใส่ที่หน้าเป็น face shield ใช่ไหมครับป้องกันไวรัสแต่อันนี้คือ Sink Shield ครับมันเอาไว้ติดกับอ่างล้างจานครับเวลาเราล้างจานปุ๊บน้ำมันจะไม่กระเด็นใส่ตัวครับ อันนี้นี่คุณพ่อบ้านแม่บ้านน่าจะเข้าใจดีนะครับทุกครั้งที่ล้างจานครับยังไงเสื้อครึ่งล่างนี้ต้องเปียกครับเป็นกันไหมครับผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นประจำครับล้างจานทีไรเปียกทุกทีเลยครับแต่วันนี้ผมได้ Sink Shield มาครับต้องมาทดลองใช้กันดูว่ามันจะช่วยเราได้จริงๆหรือว่าจะยิ่งเกะกะก็ไม่รู้นะครับเพราะผมดูแล้วมันเถอะทะมากเลยนะครับการใช้ก็ง่ายนิดเดียวครับเราแค่เอาตัวจุ๊บมาติดไว้ตรงนี้ครับก็ติดผมไม่แน่ใจนะว่าต้องติดด้านไหนลองดูสักด้านแล้วไปทดลองใช้ดูแล้วกันนะครับพอติดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาไปติดกับซิงค์ของเราครับแค่นั้นมันก็จะป้องกันน้ำที่จะกระเด็นมาครับซึ่งน่าลองมากๆครับว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่าครับถ้างั้นเราไปลองใช้กันดูเลยครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับเราต้องมาทดลองใช้จริงเลยครับที่ที่ผมล้างจานจริงๆเลยครับที่บ้านผมไม่ได้มีซิงค์ล้างจานเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผมล้างกับอ่างล้างหน้าด้านล่างนี้ครับคือตรงนี้แทบไม่ได้ใช้เป็นล้างหน้าแหละก็เป็นที่ล้างจานไปเลยนะครับเวลาปกติผมล้างนะครับจื๊บเนี่ยน้ำชอบกระเด็นตรงนี้ครับมาใส่ตัวผมเออก็ก็เรียบร้อยครับทุกครั้งเลยครับทีนี้ต้องลองดูครับว่าถ้าติด Sink Shield นี้มันจะเป็นยังไงครับมาดูกันการติดตั้งนั้นง่ายนิดเดียวครับมันเป็นสุญญากาศอยู่แล้วอะและตัวซิงค์ตรงนี้มันก็เป็นกระเบื้องอยู่แล้วครับเราเอาน้ำออกสักนิดนึงครับแล้วก็แปะได้เลย จึ๊บ เราสามารถเลือกความสูงความต่ำได้นะครับถ้าไม่อยากได้สูงมากก็เลื่อนไปต่ำๆถ้าอยากได้สูงหน่อยก็เลื่อนมาสูงอย่างนี้นะครับเราพอดีพอดีก่อนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันต้องติดแบบไหนนะครับอ่านี่มานี้แล้วกันนะ มันเกะกะไหมเนี่ยอ่ะน่าจะได้นะเดี๋ยวลองใช้ดูครับเนี่ยคือตรงนี้ด้วยความที่มันเป็นอ่างล้างหน้าครับมันเป็นรูปแบบโค้งมาอย่างนี้ครับมันเลยเฉียงออกมาครับถ้าเกิดเป็นซิงค์ล้างจานดีๆเป็นแบบตรงๆอ่ะมันก็จะตั้งขึ้นอย่างนี้นึกออกใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไรครับก็ตามการใช้งานครับในเมื่อบ้านผมมันเป็นอ่างแบบนี้ก็ต้องใช้แบบนี้นะครับมาลองดูกันว่ามันจะกันได้มากน้อยแค่ไหนครับอ่ะสมมติว่าปกติผมล้างจานนะครับนี่ปื้มเห็นไหมนี่ดู ไหมครับป้องกันได้เยอะเลย เพราะถ้าไม่มีแผ่นนี้นี่เสื้อตรงนี้ผมเปียกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมอ่ะหมดแล้วก็ล้างจานไปครับเออปื๊บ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 ผมล้างจานแก๊บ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 จานจานน้ำกระเด็นหน่อยปึ๊บอ่ะ ชืบชืบชืบอ่า ชืบชืบชืบอ่า นี่นะดูโอเคนะนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดู ดูครับเปียกทั่วทั้งแผ่นเลยเห็นไหมครับแสดงว่ามันช่วยป้องกันได้จริงๆครับเพราะงั้นตรงนี้จากที่จะเปียกแผ่นนี้จะกลายเป็นเปียกตัวเราแทนครับแต่ก็ยังแอบมีนิดนึงที่เปียกขึ้นมาครับนี่เห็นไหมเสื้อยังเปียกอยู่ครับเพราะว่าเจ้า Sink Shield เรามันจุดแค่ตรงนี้ครับถ้าเกิดเกินมาก็เปียกอยู่ดีครับสรุปมันดีหรือไม่ดีก็คืออย่างน้อยก็พอลดการเปียกได้บ้างแต่ถามว่าเปียกไหมถ้าเกิดมันเกินมาก็ยังเปียกอยู่นะครับเรียกได้ว่ามันก็ทำได้สุดความสามารถของมันเลยเนาะมันสูงแค่ไหนก็กันได้แค่นั้นนะครับส่วนตัวผมให้ผ่านครับถือว่าใช้ได้นะครับเยี่ยม Sink Shield ชิ้นที่สี่ครับนี่ ครับดูว้าวอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมขอตั้งชื่อให้ว่าที่ขัดเท้าสามร้อยหกสิบองศาครับ เป็นไงครับเดาไม่ยากเนาะแค่เอาเท้าใส่เข้าไปเข้าทำความสะอาดเก็บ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 ครับแต่ว่าตรงนี้ดูดิดูที่ตัวสุญญากาศของเราครับแสดงว่ามันต้องเป็นของเก่ามากแน่ๆเลยครับทำใจครับสั่งซื้อของออนไลน์มาต้องโดนแบบนี้ครับสงสัยว่ามันเป็นของที่เก็บเก่าผลิตมานานแล้วนี่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะแต่ว่ามันใช้ระบบสุญญากาศไม่น่ามีปัญหานะเดี๋ยวต้องติดกับตัวนี้ก่อนนะถ้ากับตัวนี้ได้กับห้องน้ำไม่น่ามีปัญหาครับห้องน้ำพื้นกระเบื้องครับ อ่าได้อยู่เห็นไหมโอเคไม่มีปัญหาแค่มันเก่านิดหน่อยไปล้างก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรมากกันเนาะชัดเจนแล้วนะครับโอ้โหแต่ขนแปรงมันค่อนข้างแข็งนะเหมือนที่ขัดห้องน้ำเลยครับก็ด้านหลังก็จะมีหินขัดเท้าตรงนี้ครับอ่าด้านในนี้ก็นี่เลยเรียกได้ว่าทำความสะอาดทีนึงทั้งฝ่าเท้าและหลังเท้าเลยนะครับนี่สุดยอดมากครับเดี๋ยวเราไปทดลองใช้จริงกันเลยดูดีกว่านะครับเอาไปใส่ในห้องน้ำใส่สบู่ทดลองใช้ดูว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับไปอ่ะมาลองดูเลย ติดไหม อึ๊บ ติดแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวเอาน้ำหน่อยนึงอ่ะกึ๊บ อ่ะน่าจะพอได้แล้วแล้วเราทดลองใช้ล้างเท้ากันดูนะนี่ เฮ้ยมันไม่ติดอ่ะ อ่ะได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวลองดูนะเราใส่ฟองสักนิดนึงป๊าบอ่า นี่โอ้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เออดูทุลักทุเลจังอ่ะดูไม่ถนัดเลยอ่ะเปลี่ยนข้างปึ๊บ ด้วยความที่มันไม่ค่อยติดพื้นด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันควรต้องติดพื้นแล้วเราแบบสามารถเอาเท้าถูๆอย่างนี้ได้นะนี่เรามันไม่ติดพื้นอ่ะดูดิ เออโห ใช้ทีเดียวแทบพังเลยอ่ะล้างฟองออกไปปึ๊บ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 โอ้ใช้ทีเดียวพังแล้วอ่ะ ว้าวแล้วเท้ามันสะอาดขึ้นไหมโอ้โหมัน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 วัดยากเนาะว่าความสะอาดของเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ถือว่าโอเคนะมันก็แบบสัมผัสนุ่มดีเหมือนในเครื่องล้างรถอย่างเงี้ยเราเข้ามาล้างอย่างเงี้ยครับแต่ปัญหาคือพังซะแล้ว พังแล้วเรียบร้อยอ่ะโอเคของชิ้นนี้เป็นอย่างนี้แหละคือถ้าถามผมว่า work ไหมผมว่ามันก็ตอบยากนะหนึ่งคืออาจจะพื้นห้องน้ำแหละอาจจะต้องเป็นพื้นที่เรียบๆแล้วสามารถแปะได้อยู่ดีอ่ะอันของผมเมื่อกี้คือมันไม่อยู่ไงมันทำแล้วมันก็เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ work เท่าไหร่แต่ส่วนเรื่องความคงทนของมันนั้นไม่ผ่านเลยครับใช้ทีเดียวแปรงบานหมดเลยถ้าเปลี่ยนเป็นแปรงสีฟันนะต้องเปลี่ยนแล้วครับ <laughs> ชิ้นนี้ก็นั่นแหละครับก็เท่าที่เห็นนะตอนมีตามเกิดแต่ชิ้นต่อไปนี่ดิครับบอกเลยว่าเฟี้ยวอย่างแน่นอนครับเราไปดูกันว่ามันคืออะไร และอันสุดท้ายคืออันที่ผมคิดว่าเจ๋งที่สุดนะครับมันคือสิ่งนี้ครับ อ่าอ่างงมันคืออะไรครับแท่งอะไรครับที่สูบลมเหรอกระป๋องไนโตรเจนหรืออะไรครับเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ครับมันคือที่เปิดขวดครับว้า ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเห็นโฆษณาใน Facebook หรือเปล่านะครับเวลาผมเล่น Facebook เนี่ยผมเจอโฆษณาไอ้ที่เปิดขวดแบบนี้เยอะมากครับที่เป็นลายนู้นนี่นั่นครับมันเอาไว้เปิดขวดฝาจีบนะครับที่ปกติเราใช้ที่เปิดขวดใช่ไหมครับแต่แบบนี้ครับเราแค่กดลงไปที่หัวของขวดกึ๊บออกเลยครับซึ่งง่ายมากครับผมดูตัวอย่างแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันเปิดขวดง่ายขนาดนี้ครับซึ่งถ้าเกิดมันใช้ได้ดีจริงๆเหมือนวิดีโอที่ผมดูมานี่สุดยอดครับผมจะทิ้งที่เปิดขวดทุกแบบที่มีในบ้านนี้ไปเลยและใช้อันนี้อันเดียวพอครับเพราะมันง่ายมากครับเราต้องมาทดลองใช้กันดูครับว่าเป็นยังไงมาลองใช้กันดูเลยมาลองดูนะครับอันนี้คือขวดโซดานะครับดูว่ามันจะเปิดออกง่ายๆขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับแค่กดลงไปนะครับดูหนึ่งสองสาม เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อ้าวเหม็นออกเลย อึ๊บ เป็นไงอ่ะพอกดแล้วก็ต้อง ออกสิ เออเออก็ออกนะแต่ว่าจะต้องมาเปิดเองอีกนิดนึงครับเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิถึงมันปิดใหม่นะหรือว่าพอเปิดเสร็จก็ต้องงัดออกนี่เหรอเดี๋ยวดูนะเนี่ยด้านในดูนะมันจะไม่ได้กลมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันจะมีตัวแง่งๆอาจจะต้องใช้ด้านตัวนี้งัดออกมาไหมคิดว่านะอ่ะเดี๋ยวลองดูใหม่นะเดี๋ยวนะนี่นะอ่ะลองดูฮึบ อ่าใช่ครับนี่ได้ฝามาด้วยครับฝาไม่โดนเลอะเทอะครับเอ้ยอ๋อมันเป็นแม่เหล็กหรอกเนาะนี่เห็นไหมติดเลยอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองครับหรือบางทีเราเปิดแล้วไม่ออกก็แม่เหล็กดูดออกงี้โอ้โหเฮ้ยตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วครับสรุปใช้ได้จริงครับแต่อาจจะต้องมองนิดนึงนะครับว่าจะต้องเอาด้านตรงนี้งัดออกมาครับซึ่งจริงๆถ้าเกิดเขาทำ mark ให้สักนิดนึงก็ดีนะครับ mark ว่าตรงนี้อ่ะตรงนี้คือส่วนหัวครับเวลาเราใช้แล้วได้แบบกึ๊บแล้วก็ดึงออกได้อย่างง่ายดายนะครับเฮ้ยเจ๋งครับใช่ไหมเดี๋ยวทดลองอีกสักขวดดีกว่าเพราะว่าผมดูในวิดีโอตัวอย่างนะเขาแค่กดลงไปจึ๊บแล้วก็ออกเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับข้อดีตรงนี้คือเนี่ยฝามันไม่เสียได้ดูดิฝาไม่บิดไม่บิ่นอะไรเลยอะแล้วมันเปิดได้ไงครับเนี่ยเออแปลกจังเอาใหม่นะลองกดลงไปแล้วดึงขึ้นนะหนึ่งสองสาม อ่ะก็ได้เหมือนกันนี่ครับอ่าเอาที่อึ๊บอ่ะดูหนึ่งสองสาม ว้าวก็คือถ้าเกิดกดแล้วดึงขึ้นอย่างเร็วมันก็จะหลุดออกมาอย่างงี้ครับแล้วมันเป็นแม่เหล็กไงแล้วก็ อ่า เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวสุดยอดครับเหมาะสมจริงๆกับชิ้นที่ห้าของเราในวันนี้นะครับที่เปิดขวดขั้นเทพครับโอ้โห เป็นยังไงครับกับของสุดเฟี้ยวทั้งห้าชิ้นในวันนี้นะครับเพื่อนๆชอบชิ้นไหนมากเป็นพิเศษคอมเมนต์บอกผมมาเดี๋ยวนี้เลยครับส่วนตัวผมนะครับแน่นอนครับชิ้นที่ห้านี้เลยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นมิติใหม่แห่งการเปิดขวดจริงๆครับมันคืออะไรที่แบบดู Amazing มากๆที่สำคัญมีแม่เหล็กติดมาให้ตรงเนี้ยโคตรชอบเลยครับเปิดเสร็จปุ๊บจับอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนเรามีเวทมนต์อะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับอ่านี่แหละครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ของผมจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจซื้อสิ่งของต่างๆได้นะครับอะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้มีข้อจำกัดยังไงข้อดีข้อเสียได้เห็นกันไปแบบเต็มๆแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรอติดตามดูนะครับว่าครั้งหน้าผมจะหาของสุดเจ๋งอะไรมาอีกครับดูว่าเป็นหมวดหมู่ไหนทำอะไรครับเดี๋ยวได้ครบห้าชิ้นเมื่อไหร่จะมัดรวมมารีวิวแบบนี้ให้ดูเต็มตาเต็มใจอย่างแน่นอนครับสุดท้ายถ้าเพื่อนๆที่ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทั้งสามช่องผมเลยนะครับ ห้าห้า Infinity ปั๊บป่าแคสเกมและเจ้าจันทรานะครับ Facebook Fanpage ด้วยนะครับเข้ามากดไลค์เข้ามาคุยเข้ามาเล่นเข้ามาคอมเมนต์อะไรกันได้ครับ เรามาเป็นครอบครัวตัวแสบด้วยกันนะครับ แล้วไปเจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ ไปเล่นที่เปิดขวดดีกว่าครับ ชอบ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 นะครับ สวัสดีครับอืมอ๋อนี่ก็ดีนะเนี่ยติดเหมือนกัน เออวู้